ต้นหักลบกลบหนี้หักค่าเช่าห้อง ค่าน้ำค่าไฟ จะอยู่ยังไง ไปดูกันค่ะ ครูคะครูค้างค่าห้องมา3 งวดแล้วนะคะ ตอนเนี้ย18,000 บาทแล้วนะคะครู
โถอีนาครูก็อยากจ่ายนะ แต่เงิน500,000ที่ครูเอาไปลงทุนครีมเมือกหอยทากอะมันขายไม่ได้เลย
อย่าใช้มุกนี้กับสิ
ปาเจ รา
ครูคะปาเจราหนูจะไม่ลืม แต่ปาเจโร่ที่ขับไว้เนี่ย สิ้นเดือนไม่จ่ายเงินโดนนะครู
โถอีนา
แต่ละครู ค่ะฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับคุณ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณอีนาจิตอิ่มเอม
ค่ะมีหรือเปล่าคะ
ผมเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดเก็บภาษีเมืองบุรีรัมย์คือเจ้าหน้าที่จะเรียนว่าจะมีเงินโอนเข้าบัญชีธนาคาร JMBC เลขที่บัญชี 224 226 248 0 จำนวนเงิน 55,000 บาทครับ
ค่ะค่ะค่ะ แต่เข้ามาแค่500เองนะคะ
ในกรณีที่ใช้บัญชีส่วนตัวเปิดรับบริจาคเนี่ย ไม่ได้อยู่ในรูปแบบมูลนิธิ เข้าข่ายเงินได้ประเภทที่ 8 ต้องเสียภาษีณที่จ่ายก่อน 10%ครับ
งั้นก็โอนสิคะจะรออะไร เอ๊ะทำไมเป็นชื่อบัญชีบุคคลไม่ใช่ของสำนักงานจัดเก็บภาษีล่ะคะ
พอดีใช้บัญชีเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นการสะดวกในการตรวจสอบนะครับ
งั้นแป๊บนึงนะคะคุณเจ้าหน้าที่ พี่เธอทองดูให้น้องหน่อย500ล่าสุดอะใครโอนมาใครอะแก๊งคอลเซ็นเตอร์
รีบทำรายการหน่อยนะครับ เจ้าหน้าที่ต้องโทรอีกหลายสาย
คุณเจ้าหน้าที่คะพอดีปุ่มเลข5มันพังนะคะกดเป็นปุ่มเลข4กับเลข1พร้อมกันแทนได้ไหมคะ
คุณครับ เจ้าหน้าที่ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะครับ
ฉันนี่แหละจะเล่นคุณเป็นเจ้าหน้าที่ปลอม บัญชีก็ปลอมหลอกเขาเปิดบัญชีใช่ไหมเนี่ยไอขยะสังคมไอขี้หมาแห้งไอกากมนุษย์
ด่าแรงไปว่ะคุณ ผมเสียให้คุณทั้ง500นะ
สมน้ำหน้าดิอยากกินอะไรกินไว้เลยนะไปโดนจับแน่
<laughs> ไอ้คนลงรีวิวเน็ตเพี้ยนๆแบบคุณน่ะ จะเอาอะไรมาจับผม เมียตำรวจอ่ะ ผมก็หลอกมาแล้ว
คิ้วดกเป็นปลิงเลยนะ นายเทวะสุภไพศาลบ้านเลขที่ 411 ถนนนิวาสตำบลอีสาน อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ โทรมาหลุดอดีตสาวแบงค์ฉัน จึ้งเลยดิฉันจะโพสต์คลิปเสียงคุณลงโซเชียล คุณดังแน่ เปิดทีวีดูได้เลย
เอ้ยคุณ
แค่นี้นะ ฮัลโหล
ผมเองคิ้วปิงดกอย่าเพิ่งวางนะ ได้ข่าวว่าคุณเป็นหนี้นี่ เอางี้ไหม ถ้าคุณยอมลบคลิปเสียง ผมจะใช้หนี้500,000ให้คุณเอง
ถ้าอยากให้ลบคลิปเสร็จก็มาเจอกันสิ ฮัลโหลอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ หันขวา ผู้จักบนนี้ซ้ายขวา
ไม่ไปหรอกพกอาวุธมาหรือเปล่า
ตลกละ
ฉันเอาจริงพกเสื้อขึ้น สูงอีก สูงอีก
สิเห็นหัวนมแล้วเด้
สูงขึ้นอีก
มีอะไรก็รีบๆพูดมา
คือเพื่อนฉันอะโดนแฟนเด็กหลอกเอาเงิน
ถ้าไม่พูดความจริงผมจะคิดแผนมั่วให้แล้วนะ
ฉันโดนแฟนเด็กหลอกเอาเงิน เขามีปัญหาเรื่องเงิน ก็เลยกู้เงินให้เขาเลย500,000
<laughs> โดนเด็กหลอกเอาเงิน
แรกๆก็ดีอะหลังๆก็ตามนั้นอะคุยเรื่องเงินทีไรก็ทะเลาะกันตลอด แจ้งตำรวจ ตำรวจก็บอกว่าให้กันด้วยความเสน่หา ไม่ได้มีสัญญากู้ยืม
ผมเลยอยากเห็นสภาพคุณตอนนั้นจริงๆเลย
เพชรเพชรเพชร เพชรเพชรเพชรจะคืนเงินพี่ไหม
พี่นาพี่นาปล่อย พี่จะให้เพชรคืนเงินที่เพชรไม่ได้ยืมเหรอ
เพชรทำไมพูดงี้อ่ะพี่อุตส่าห์ให้เงินไปนะ
ถ้าพี่นาใช้ความรุนแรงนี้อ่ะเราคงไปกันไม่รอดหรอก
เพชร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 อย่าทิ้งพี่นะเพชรไม่ต้องคืนเงินพี่ก็ได้แต่เพชรอย่าทิ้งพี่เพชรพี่อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเพชรเพชรอย่าไปเพชรเพชรอย่าไปเพชรเพชรเพชรอย่าเพชรเพชรเพชรอย่าไปเลยเพชรเพชร
ปล่อยดิวะ พี่นาปล่อย เพชรบอกให้ปล่อยไง พี่นาปล่อยปล่อยดิวะ
ผมเลยอยากเห็นสภาพคุณตอนนั้นจริงๆเลย เด็กคุณนี่ไม่ธรรมดา
ไปชมเขาทำไม
ไม่ได้ชม แค่วิเคราะห์เหยื่อ
ตอนเนี้ยไอ้เพชรอะมันกำลังปอกลอกคนที่ชื่อกนกอยู่ ได้เป็นผู้จัดการแล้วด้วย
เค คิดแผนดีๆออกละ เดี๋ยวนะ ใช้ชื่อปลอมนะ ตัวอะไรวะ
เลอเกขอนแก่นสวัสดีครับยินดีต้อนรับ
สวัสดีครับ ผมยิ่งยศครับ และนี่เลขาของผม
อีนาจี1M ค่ะ
บอกไปถึงชื่อปลอมเลย
ผมแซมแซมสั้นชื่อจริงเสกสรรครับเสือหรือเรียกว่าแซมก็ได้เอาที่สะดวกเลย
การศึกษาโลกปะวะพี่
น่าจะพักเยอะอยู่อ่ะ อืม เออพี่แซมพี่แซมรู้จักเพชรกนกพรทัวร์ไหมครับ
โอ้ยไอเพชรน่ะเหรอชอบส่งถั่วฟรีมาให้อ่ะแต่ไม่ส่งตังค์นะตังค์หมดพี่ก็ว้าวุ่นเลยอ่ะ ครูสุเนตตามีให้ผมยืมไหมครับผมรอเล่นครับ
แล้วพี่เคยดูแสงเหนือไหมครับผมมีตัวฟรี เฮ้ ตั๋วฟรีบินไปกลับสองใบ
เออพี่ยศคะเหมือนจะมีไปแค่พม่านะคะ
มาพมงพม่าอะไรของคุณเมื่อกี้ผมเช็คในเมลยังเป็นรัสเซียอยู่เลยเช็คใหม่เลยไป อืม โอเคครับพี่แซมเตรียมลางานได้เลย
โอ้ยเสียตังค์อีกแล้วว้าวุ่นเลยทีนี้ได้เลยยิ่งยศน้องรัก
น่ากลัว
อืม
อย่างงี้ต้องรอเพิ่มเท่าไหร่เนี่ย550,000ไหม
ไม่ เราจะหลอก3 ล้าน
ทำไมต้อง3 ล้านอ่ะ
ของคุณ500,000ของคนที่จะมาช่วยหลอกอีก500,000เพื่อนพี่ไอ้นี่มืออาชีพมันคิดล้านหนึ่ง
เราอีกล้านหนึ่งอ่ะ
ก็ของผมคนคิดแผนไง
อีนาเธอเรียกครูมาทำไม ถ้าจะพูดเรื่องหนี้อ่ะครูยังไม่มีจ่ายเธอนะ
เอาไปก่อนเถอะครูเนี่ยครูสอนภาษาจีนตอนประถม
ปรับลุคหน่อยก็ได้จะดูไฮโซอยู่ กิน
เจีย
กินข้าว
เจียปอง
กินชา
เจียเตะ
กินฟรี
เจียตีน
ศูนย์คนดีมีไหวพริบ เค แผนคือเราจะให้ครูเป็นแกะสาวไปหลอกไอ้หมาป่าเพชร อาจจะเปลืองตัวหน่อยนะ หมาป่าที่มันจ้องจะขย้ำเหยื่อมันไม่คอยระแวงหรอกว่าเหยื่อจะหลอกมันหรือเปล่า ไปไปล่าหมาป่ากัน โดยที่เราจะแอบอ้างเป็นคนของบริษัทหลินวู เมลไปหากนกพรทัวร์เรื่องจัดจ้างหาโรงแรม ไอ้เพชรสนใจรีบเมลกลับทันที โดยที่เราจะนัดคุยกันที่บริษัทเรียวหลินวูในกรุงเทพ
ทำไมต้องเรียนกรุงเทพด้วยอ่ะ
เพราะบริษัทจะทำให้เราดูน่าเชื่อถือ หลอก3 ล้านนะ ไม่ใช่300
เราจะไปออฟฟิศเขาได้ไงอ่ะ
พอถึงเวลานัด เราจะนัดกันที่บริษัทเบียร์หลินวูโดยที่ให้เพชรลงมาคุยที่ล็อบบี้ ผมส่งเมลไปหาเพชรแล้ว ใช้ชื่อว่ากล้วยเลขาคุณหลิว CEO
你好สวัสดีจ้ะพี่ชื่อหลิวนะจ๊ะเป็น CEO บริษัทเบียร์หลินหวู
สวัสดีครับผมเพชรจากกนกพรทัวร์ไม่คิดเลยนะคะว่า CEO จะลงมาคุยด้วยตัวเอง เออพี่หลิวเนี่ยตัวจริงสวยมากเลยนะคะยิ่งตอนพูดภาษาจีนเนี่ยยิ่งมีเสน่ห์มากเลยครับ
แหมเพชรพี่น่าจะเกิดช้ากว่านี้สัก20 ปีนะจ๊ะ
<laughs> เออเลขาพี่อะให้ผมหาที่พักจำนวน30ห้องนะครับผม list มาให้พี่หลิวสองที่ครับ
เพชรไม่ได้นะคือพี่ต้องการเลอแกนเท่านั้นจ้ะเพราะพี่ต้องการดูแล partner ของพี่ให้ดีที่สุดปีปีหนึ่งเนี่ยพี่ได้จากพวกเขาหลายร้อยล้านหยวนนะจ๊ะไม่ใช่บาท เว้ย ชิงเชาเติ้งชิงเชาเติ้งเพชรจ๊ะพี่ขอยืมโทรศัพท์คิดค่าเงินอยู่หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้สิครับนี่ครับ
ขอบคุณจ้ะ
ถึงตาคุณแล้วยื้อให้ได้มากที่สุด
พี่หลิวครับผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
ได้จ้ะ
พี่นะพี่มาทำอะไรที่กรุงเทพอ่ะเฮ้ยพี่เป็นอะไรหน้าพี่ไปโดนอะไรมา
พี่เหรอ เร็วๆทำเวลาหน่อย
พี่ไม่ได้เป็น พี่เป็นมากไหมเพชร
ใครทำอะไรพี่อ่ะ
คือแฟนเก่าพี่อะมันซ้อมพี่ เพชรเป็นมวยนี่ เพชรสอนพี่หน่อยนะ
เพชรช่วยพี่ไม่ได้หรอกพี่ไปหาตำรวจเถอะ
เพชรเพชรพี่คิดถึงเพชร
พี่นาปล่อย
เพชร
เร็วๆหน่อย
พี่นาปล่อยผม
ได้เพชรหันมา พี่ปล่อยผมละ
พี่บ้าปะเนี่ยไม่สบายเหรอดูดิคนมองเต็มหมดแล้วไปหาหมอไหมไหวปะเนี่ย
ได้นะ
เพชร
อุ๊ยอะไรสั่น
เพชร
ปล่อยดิวะ
เงียบกว่านี้เดี๋ยวมันก็รู้หรอก
มาแล้วครับ
นี่โทรศัพท์เพชรจ้ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
เลิกร้องได้แล้ว
ไม่ได้ร้องหรอกเราก็โง่แล้ว
นี่สัญญาที่ทำมาลองเปิดดูสิ
สัญญาชำระเงิน โดยมีระยะเวลาการเข้าพัก 30 วัน เป็นจำนวนเงิน 3,600,000 บาท ทำไมต้อง3,600,000นะ
ก็โดยปกติแล้ว บริษัททัวร์ต้องโอนเงินเข้าบัญชีโรงแรมเราไม่มีทางได้เงินอยู่แล้ว นอกจากจะเอาส่วนลดมาบีบล่อให้มันจ่ายเงินสด อีกเดี๋ยวเซลล์ก็มาละ คนเนี้ยไม่เคย late คนเนี้ยพี่ชายพี่เอง ชื่อโจร
โจรภาษาอังกฤษน่ะเหรอจ๊ะ
ภาษาไทยนี่ละจ้ะขโมยขโจรน่ะ
สบายดีบอ
สมัยนี้วัยรุ่นเขาทักกันเฉยๆแบบนี้แล้วเหรอ กูสบายดี อ๋อ ทำแบบนี้กันแต่เล็กๆแล้วครับคลานตามกันมา
หน้าไม่เห็นเหมือนกันเลย
คลานตามกันมาจากคุก งานเนี้ย
3 ล้านนะพี่โจร
สวัสดีครับผมเลอแกนขอนแก่นพี่แซมให้ผมโทรหาคุณเพชรบอกรายละเอียดมาได้เลยครับ
เจอกันวัยรุ่น
ครับผม จ้า
ผมถึงกนกพรทัวร์แล้วครับ
เข้ามาได้เลยครับ
นี่ครับหนังสือสัญญา
สัก2,700,000ได้ไหมครับ
ถ้าสัก3.5 ล้านผมยังพอทำราคาให้ได้นะครับคุณเพชร อืแต่ผมก็อยากทำราคาให้คุณเพชรนะครับ งั้นผมขอปรึกษาเจ้านายก่อนนะครับ
เชิญครับ
เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครา เพียงแค่ฝนตกลงในวันหยุด มันก็อาจจะมี มันก็อาจจะเป็น เพียงแค่ฉันเองก็ไม่รู้ทุกๆวันก็มีแต่เธอยังคงละเมอและทุกๆครั้งที่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าหยดน้ำค้างหล่นกระทบในตาฉันและในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงจะเดินจะมีน้อยจะยอมให้วันเวลาเดินไปเท่าไรแต่สุดท้ายแดดยามเช้าก็ไม่สดใส
นะครับหัวหน้าขอบคุณครับ
เออว่าแต่เมื่อกี้ทำไมคุยดูเดือดจังเลยครับ
เจ้านายให้ลดสูงสุด3.3 ล้านบาทครับ แต่ถ้าคุณเพชรชำระเงินสดลดได้สูงสุด3 ล้านบาทถ้วนครับ
เออได้ครับตกลง
คุณเพชรจะเอายังไงครับ
เออเมื่อกี้ผมขอโทษครับนี่ครับเงินของคุณ3 ล้าน
ขอบคุณมากครับคุณเพชร
โตเพชรน้องรัก อยู่ไหนอยู่บริษัทเปล่า พี่มีของฝากจากรัสเซียมาให้
อ้าวพี่แซมไม่ได้ไปสัมมนานะโทรมาคุยกับเพชรเหรอ
เปล่านี่เพชรมีอะไรเปล่า
เปล่าครับพี่แซมแค่นี้นะเพชรไม่ได้อยู่บริษัท
ฮัลโหล ฉันรู้ความจริงหมดแล้ว แกเก็บของแล้วออกจากออฟฟิศฉันไป และอย่าลิเอารถฉันไปนะ
ใจเย็นสิคะพี่โหนกฟังเพชรก่อนนะ
ไม่ฟัง เดี๋ยวแกก็หลอกฉันอีก
เออก็ไม่ได้อยู่กับป้าหรอกวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว และอย่าได้คิดแจ้งตำรวจจับน้องๆพวกนั้นนะ ไม่งั้นฉันเอาแกตายแน่
พี่โจนยังไม่มาเหรอจ๊ะ
นี่ยังไม่มาเลย ปกติไม่เคยเลทนะ
พี่โจน ไปไหนอะ
ช้าตลอดเดี๋ยวมันก็ต้องเอาหรอกตังค์
ขอโทษครับน้องรัก
ใครน้องรักมึง
อันนี้ของครูจ้ะ
ขอบคุณจ้า
แล้วก็อันนี้ของพี่โจนจ้ะ แล้วก็อันนี้ของพี่ อืม ไปก่อนนะ
มึงอะเป็นโจรส่วนเขาเป็นคนธรรมดาไม่เหมาะกันหรอก
จดหมายถึงนายเทวา หากนายเทวา สุภไพศาล กลับตัวเป็นคนดี และทำอาชีพสุจริต ดิฉัน อินา จะขอลองคุยกันไปก่อนกับนายเทวา
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ
คือมีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีว่าอยากเอารถไปจำนำในบริษัทศรีสวัสดิ์ได้ไหมครับ
ต้องการเอาเงินไปทำอะไรเหรอคะ
พอดีว่าผมอยากเอาเงินไปเปิดธุรกิจสุจริตเผื่อคนแถวนี้ จะยอมให้จีบ
การรู้จักคิดก่อนที่จะเชื่อคำพูดของผู้อื่น ให้โอกาสคนที่เคยทำผิดมาก่อน และที่สำคัญการโกงไม่ใช่สิ่งที่ควรกระทำนะคะ พวกเราม.6/3 ขอบคุณค่ะ
เชิญคุณครูขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันด้วยค่ะ